เจ็ด วิธีลดบวม แล้วก็ป้องกันตัวบวมขาบวมในผู้ป่วยโรคไตระยะท้ายๆ มาถึงวิธีที่สอง ก็คือให้ระวังปริมาณน้ำจากผักผลไม้ที่เราทานด้วย อ่ะ อย่างที่บอกว่าน้ำเข้านะคะ คืออะไร น้ำเข้าก็คือน้ำที่เราดื่มและน้ำที่อยู่ของเหลวที่อยู่ในอาหารที่เราทาน และอาหารที่เราทานเนี่ยก็มีผักมีผลไม้อยู่ในนั้น และผลไม้นะคะ ผักเนี่ยเขามีน้ำอยู่ในตัวค่ะ เอ่อ อย่างเช่นแตงกวาเนี่ยนะคะ ก็มีน้ำอยู่ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แตงโมเนี่ยน้ำ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ผักกาดขาวนะคะ ก็มีน้ำ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็ดก็มีน้ำ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ แอปเปิลก็มีน้ำอยู่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลไม้แอปเปิลนะ แล้วก็ยังมีพวกบวบ เอ่อ หรือพวก พวกบวบอะนะคะ บวบเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีน้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ก็จะเห็นว่าเนี่ยอาหารทุกแทบทุกอย่างที่เราทานนะ อาหารไม่ว่าจะผักผลไม้ก็มีน้ำอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องคำนวณไว้ด้วยนะ ว่าหักออกจากน้ำที่เราจะดื่มได้ต่อวันเนี่ย ก็ต้องเอาน้ำที่เราได้จากผักผลไม้เนี่ยไปหักออกด้วยนะคะ นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทานเต็มที่ทุกอย่างนะ น้ำก็เต็มที่ที่คำนวณได้ ผักผลไม้ก็เต็มที่นะคะ ก็จะมีส่วนเกินแล้วก็อาจจะทำให้บวมได้เช่นเดียวกัน